สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคน วันนี้กลับมาพบกับคุณครูบูม นางสาวพิลาวันเอี่ยมเมืองอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งในครั้งก่อนคุณครูได้พาเด็กๆ ฝึกอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวไปแล้ว วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆ มาฝึกอ่านสระและวรรณยุกต์กันค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ของวันนี้ เพื่อให้นักเรียนสามารถบอกความหมายของเสียงสระ บอกเสียงของสระและวรรณยุกต์ได้ อีกทั้งจะช่วยให้นักเรียนใฝ่เรียนรู้และมีความมุ่งมั่นในการเรียนค่ะ ก่อนที่เราจะไปฝึกอ่านออกเสียงสระและเสียงวรรณยุกต์ เรามาดูกันก่อนค่ะว่าเสียงสระคืออะไร เสียงสระหมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาจากปาก โดยใช้การเคลื่อนไหวของลิ้นและริมฝีปาก โดยไม่มีการสกัดกั้นจากอวัยวะใดๆในปาก ในเมื่อนักเรียนพร้อมแล้ว ไปฝึกอ่านออกเสียงสระและเสียงวรรณยุกต์ตามคุณครูกันค่ะ ไปเลยค่ะ นักเรียนดูรูปของสระทางซ้ายมือนะคะ มาดูที่สระแรกกันเลยค่ะ สระอะ อ่านว่า สระอะ สระอา อ่านว่า สระอา สระอิ อ่านว่า สระอิ สระอี อ่านว่า สระอี สระอึ อ่านว่า สระอึ สระอือ อ่านว่า สระอือ สระอุ อ่านว่า สระอุ สระอู อ่านว่า สระอู สระเอะ อ่านว่า สระเอะ สระเอ อ่านว่า สระเอ สระแอะ อ่านว่า สระแอะ สระแอ อ่านว่า สระแอ สระโอ อ่านว่า สระโอ สระโอ อ่านว่า สระโอ สระอ อ่านว่า สระอ สระอ อ่านว่า สระอ สระเอ อ่านว่า สระเอ สระเออ อ่านว่า สระเออ สระเอีย อ่านว่า สระเอีย สระเอีย อ่านว่า สระเอีย สระเอือ อ่านว่า สระเอือ สระเอือ อ่านว่า สระเอือ สระอัว อ่านว่า สระอัว สระอัว อ่านว่า สระอัว สระอำ อ่านว่า สระอำ สระไอไม้มลาย อ่านว่า สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน อ่านว่า สระไอไม้ม้วน ตัวรึ อ่านว่า ตัวรึ ตัวรือ อ่านว่า ตัวรือ ตัวลึ อ่านว่า ตัวลึ ตัวลือ อ่านว่า ตัวลือ ต่อมาเรามาฝึกอ่านออกเสียงวรรณยุกต์กันค่ะ วรรณยุกต์ไทยมีสี่รูป ได้แก่ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวา แต่มีเสียงทั้งหมดห้าเสียง ได้แก่ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา ในขั้นต้นเด็กๆ มารู้จักรูปของวรรณยุกต์ และมาฝึกอ่านออกเสียงกันค่ะ วรรณยุกต์ตัวแรกนะคะ นักเรียนดูรูปวรรณยุกต์ทางซ้ายมือ เราเรียกวรรณยุกต์ตัวนี้ว่า ไม้เอก อ่านว่า ไม้เอก ไม้โท อ่านว่า ไม้โท ไม้ตรี อ่านว่า ไม้ตรี และวรรณยุกต์ตัวสุดท้าย ไม้จัตวา อ่านว่า ไม้จัตวา หลังจากที่เด็กๆ ได้ฝึกอ่านออกเสียงสระ และเสียงวรรณยุกต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เช่นเคย คุณครูก็มีแบบฝึกหัดเล็กๆ น้อยๆ มาให้เด็กๆ ได้ฝึกทำ เพื่อเป็นการทบทวนเนื้อหากันค่ะ แบบฝึกหัดไม่ยากเลย ให้เด็กๆ เติมเสียงสระ และเสียงวรรณยุกต์ให้ถูกต้อง โดยนักเรียนดูภาพที่คุณครูกำหนดมาให้ ซึ่งภาพที่คุณครูกำหนดมาก็คือรูปของสระและรูปของวรรณยุกต์ที่นักเรียนเพิ่งฝึกอ่านไปสักครู่ค่ะ หลังจากที่จบคลิปนี้ นักเรียนสามารถย้อนกลับมาทำแบบฝึกหัดได้ ซึ่งคุณครูได้เตรียมเฉลยไว้เป็นที่เรียบร้อย แต่สัญญาก่อนนะคะ ว่าจะไม่แอบดูเฉลยก่อน นี่คือเฉลยแบบฝึกหัดนะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ทำถูกทุกข้อไหมเอ่ย ก่อนที่เราจะจากกันไปในคลิปนี้ คุณครูขอชวนเด็กๆ มาช่วยกันสรุปเนื้อหากันก่อนค่ะ หลังจากที่เด็กๆ ได้ฝึกอ่านออกเสียงสระและเสียงวรรณยุกต์กันไปแล้ว เด็กๆ สามารถสรุปได้ว่า เสียงสระหมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาจากปาก โดยใช้การเคลื่อนไหวของลิ้นและริมฝีปาก โดยไม่มีการสกัดกั้นจากอวัยวะใดๆในปากนั่นเองค่ะ ครูขอฝากให้เด็กๆทุกคน ขยัน ทบทวน ฝึกอ่านออกเสียงสระและวรรณยุกต์ในทุกๆวันด้วยนะคะ เด็กๆคนเก่งของคุณครูทำได้แน่นอนค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ